วัดหัวกระบือจัดพิธีเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อโตประดิษฐานอุโบสถหลังใหม่ของวัด ที่วัดหัวกระบือเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร พระครูวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าวาดวัดหัวกระบือ ร่วมกับคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมจัดพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์พิธีเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อโตซัมปอกง ประดิษฐานณอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งกำลังดำเนินการจัดสร้างโดยมีพระเถราจารย์ คณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธี ท่ามกลางการแห่แหนร่วมงานของพุทธศาสนิกชน โดยร่วมจารึกชื่อในแผ่นทอง นำลงหัวใจทองคำก่อนที่จะนำไปหล่อเป็นองค์พระหลวงพ่อโตซัมปอกงวัดหัวกระบือ ขนาดหน้าตัก แปดสิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้ว เก้า นิ้ว และ ห้า นิ้ว โดยทางวัดจะได้นำประดิษฐานเป็นองค์พระประธานณอุโบสถหลังใหม่ต่อไป